ดีไข่ก้อนควายกินมันกินโบได้มันมีน้ำปลาเครื่องปรุงหลายอย่างนี่นี่นะมันจะพิษมันกินเข้าไปนะอืมกุญแจอะไรกินโบได้มันกินโบได้นี่ก็ได้นะมันกือบโบได้มันมีเครื่องปรุงหลายอย่างมันพิษมันจะเป็นแหงวันจะเอี้ยดีไข่ก้อนควายกินกุไว้ให้อยู่กินใน หมดได้มีไข่ก่ค่อยกินเไ,ไปเไปลองดูไม่ต้องกินมีไข่ก่อนบอกแล้วเดี๋ยวไข่กู มึงกินบ่ได้มึงเป็นแค่ยู่กันยังวะกินบด้่ได้กันยังวะไอ้พคกตุ้งหลายยามันมีน้ำป่ามันมีพิษมันจะเป็นแหงกันยังวะเาให้